ล่าสุดบริษัทคอมพิวเตอร์ระดับโลกได้ออกคำเตือนมายังโรงแรมรวมไปถึงร้านอาหารต่างๆทั่วโลกที่มีการใช้ระบบเครื่องอ่านบัตรเครดิต ไมครอส เพราะว่าตอนนี้มีความเสี่ยงที่จะถูกแฮกเกอร์เข้าไปเจาะข้อมูลได้ค่ะ บริษัท Oracle ส่งจดหมายถึงลูกค้าทั่วโลกเลยค่ะบอกว่าได้ตรวจพบและแก้ไขรหัสประสงค์ร้ายในระบบ ไมครอส บางส่วนจึงขอให้ลูกค้า ไมครอส ได้เปลี่ยนรหัสผ่านบัญชี ไมครอส ในทุกๆบัญชีแต่ว่าทางบริษัทยืนยันนะคะว่าระบบภายในและบริการคลาวด์อื่นๆไม่ได้รับผลกระทบขณะที่ข้อมูลระบบการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตถูกเข้ารหัสและกำลังกู้อยู่ในตอนนี้ค่ะแล้วก็ทางบริษัทก็ได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยระบบอย่างเข้มงวดแล้วทางด้าน website ข่าวการโจมตีคอมพิวเตอร์ชื่อ เครป ออน ซีเคียวริตี้ ดอท คอม ก็ออกมาระบุนะคะบอกว่าการกระทำครั้งนี้เป็นฝีมือของกลุ่มอาชญากรรมรัสเซียที่ขึ้นชื่อเรื่องเจาะระบบธนาคารและร้านค้าบริษัท Oracle ซื้อกิจการของ ไมครอส มาเมื่อ สอง ปีก่อนค่ะในราคาสูงถึง ห้าพันสามร้อย ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ เครื่องอ่านบัตรเครดิต ไมครอส นี้ก็ใช้ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะคะมีการใช้ในโรงแรมรวมไปถึงร้านอาหารต่างๆถึงกว่า สามแสนสามหมื่น แห่งเลยทีเดียวมีคำเตือนออกมาแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะ